เฮ้ย
นี่ลงมาสิ ลงมาเลื่อนลงมา
สวยเวอร์ตรงนี้ตรงนี้ถ่ายรูป
นี่ นี่เลื่อนลงมาดิ
จุดนี้ถ่ายรูปเลิศ
อืมเนี่ย
วิวเลิศมาก
เนี่ยหมอกมือตรงเนี้ยคือสวยมากอะแก
อืม
ไปเก็บวิวตรงนี้ด้วยนะ
บอสมาจ้ะ
บอส
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ถ้ามารายการทำไมไม่ทำการทำงานมัวแต่ส่องเฟซผู้อยู่นั่นแหละ
หนูไม่ได้ส่องผู้บอส หนูส่องทิป
ทริปอะไรกันกับพวกเธอทริปพวกเธอนู่นปลายปีว่าทริปบริษัทอื้อหือตื่นค่ะ
บอสนี่ตกข่าวอีกแล้วนะคะพวกหนูสองคน่จะไปเวียดนามกันค่
ใช
Oh my
ใช่
ะ
god
แล้ว
เวียดนามเธอไปกับใครคะ ไปคนเดียวหรือไปกับ <laughs> สองคน
ไม่ใช่ทั้งสองอย่างค่ะบอส หนูจะไปกับ H S E M Motor เพียงแค่ซื้อสินค้ารถสามล้อไฟฟ้า รถสามล้อเครื่องยนต์ ก็ได้ลุ้นบินฟรี สิบห้า ที่นั่งกับแคมเปญบินลัดฟ้าพาฟิน in เวียดนาม และพาไปเที่ยวที่เมืองดานัง นั่งเรือกระด้ง ชมสะพานมังกร พร้อมสัมผัสบรรยากาศฟิน ๆ ที่บานาฮิลและสะพานมือทอง แค่คิดก็ฟินมากแล้วค่ะบอส
และที่สำคัญแคมเปญนี้หมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบสอง นี้แล้วนะคะบอส เอิ่มบอส บอสคะตื่นตื่นค่ะละเมอเพ้อฝันอะไรคะเนี่ย
บอส บอสคะ
ฉันไม่ได้ละเมอบ้าหรอใครจะละเมอกันกลางวันแสกๆ
หนูว่านะบอสต้องละเมอว่าตัวเองอะได้ไปแน่ๆเลย
ฉันระดับฉันบอสสมรศรีไม่มีทางมโนเรื่องแบบนี้ ใครฉันต้องเป็นหนึ่งในสิบห้า
ฉันว่าอาการหนัก
อืม
อาการหนักแล้วล่ะ
แล้วซื้อได้ที่ไหนล่ะเธอ
หุยบอสเขาหาซื้อได้ที่สาขาอยุธยาบางนาภูเก็ตและร้านผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศ
หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด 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 ค่ะบอส
อืม ดีจัง
เอ้าบอสไปไหนคะ
เอาไวมากแม่ แล้วเจอกันที่เวียดนามนะคะ